เปิดภาพล่าสุดมาช่าวัฒนพานิชหลังร่วมคอนเสิร์ตแทบไม่อยากเชื่อ ห้าสิบสอง ปีแล้ว วันที่หลายคนรอคอยก็มาถึงสำหรับงาน Grammy อาร์ เอส ซี โอ เอ็น ซี อี อาร์ ที เอส โดยมีศิลปินจำนวนมากทั้งค่ายแกรมมี่และ อาร์ เอส ไปร่วมตัวขึ้นเวทีด้วยกันซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองค่ายรวมตัวกันแบบนี้ โดยศิลปินที่ได้ไปร่วมขึ้นเวทีทั้งสองค่ายก็มีทั้งเต๋าสมชาย นัทมีเรีย เจมส์เรืองศักดิ์ นิโคลเทริโอ ทัชนาตะกั่วทุ่ง เจเจตริน มอดปฏิภาณ นุกสุทธิดาและคนอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่รวมศิลปินสุดฮิตในยุค เก้าสิบ มารวมตัวกัน และหากไม่พูดคนนี้ก็ไม่ได้สำหรับมาช่าวัฒนพานิชในงานคอนเสิร์ตโดยต้องบอกเลยว่าปัจจุบันมาช่า วัฒนพานิชอายุ ห้าสิบสอง ปีแต่เรียกได้ว่าสวยเป๊ะมากๆแถมลีลาการร้องและเต้นก็ไม่มีตก ว่าแต่จะสวยขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลยจ้า